เอ๊ะ
ใส่ชุดสีฟ้า เฮ้ย
ของแม่งพี่ จะวางได้ไหมเนี่ย
พี่ฟ้า หล่ออะหล่อค่ะสวยอะ หล่ออะ
เอ๊
มันคู่กันนะ
เออ
วันเนี้ย ทำไมมันเป็นแสง
สวยอ่ะ
สวยอ่ะชาลอตสวยอ่ะ หายยังหายยัง
โดนจิ้มแขนเหรอ
เราอยู่ผิดฝั่งแล้ว
อยู่ผิดฝั่ง โอ้แต่อยู่มุมนั้นนะจ้าบเลยอ่ะ
จ้า
ไปไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ทันแล้ว
นั่นไงน้องปอนยังไปได้น่ะปอนไปนั่งตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยลูกสะใภ้สวยอ่ะ
พี่ไปเถอะ
ไม่ได้แล้วพี่ยา เราออกไปไม่ได้แล้วนะพี่ยานะต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ไกลด้วยถ่ายรูปไม่ได้
อะไรครับ เฮ้ยหล่อ
หล่อจังอ่ะ หล่อ
จะบอก สวยอ่ะ
ผมค่ะ พร้อมค่ะ
อุ้ย โอ้โห
ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มอยู่ค่ะ
พี่แอร์ถือนี้ให้หน่อยแกใส่ด้วยอ๋อ
ขยับให้หน่อย
ขยับเข้าเลยขยับออก
เข้า
ปอยหวานยังหล่อเลย
ยิ้มหน่อยค่ะหล่อมาก
เปลี่ยนเลนตอนนี้ทันไหม
ต้องด้วยค่ะ
น่ารักจังเลย ยิ้มให้เรานะหวั่นไหว พี่ชายอยู่ไหนค่ะ
ยิ้มอยู่จำได้แต่มือมันโบกไม่ได้ไง มือมันโบกไม่ได้ เราจำได้แต่มือโบกไม่ได้
ใคร อ๋อใจมา เอาเข้าแล้วเหรอ อุ้ยเราไปนู่นไปนู่นเราไปอยู่นู่นไป
ไปยังไง
นู่นไปข้างหลังนี่
สักครู่นะคะ ใกล้เกินนะคะใกล้เกิน เหนื่อย พี่พาย พี่พาย อุ้ยอย่างกับเจ้าหญิงเลยอ่ะ เจ้าหญิง
เขาหน่อยนะ เอาความสวยเขามาหน่อย
เสื้อสวยมาก
ไปกับพี่แม็กด้วย
เดี๋ยวนะ วันนี้ลูกเปิดตีนดูไหมคะ แล้วลูกสีแดง ชมพูอ๋อชมพู ชมพูไหน ชมพูไหน
จ้า น้องเนย
พี่
สวัสดีครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ครับ โทษนะคะ อุ้ยแน่นเลยขอโทษนะคะ
ของเรา โดนแบน โอ้ยแล้วมาอีเปิด คิดถึงพี่ฟ้านะคะ
ฉันลงไลน์ไม่ได้
ไปแล้วทุกคน
เออกูก็
คนไหนนะที่ว่าชื่ออะไรนะที่ว่า
กูเข้าประกวดค่ะนี่เจอกัน ไม่มา
น่าจะไปแล้วไม่เห็นแล้ว
สวยทุกคนเลย
ผมก็ตรง
สวยมากสวยมาก
บอกน้องว่าจะเติมอะไรเติมเลยตอนนี้ไปเลย
ไปแล้ว
เอฟสวยมาก
ที่สุด อุ้มทวีสวยมาก
โอมทวีพ
รสวยมากเฟื่อง มารี oh my god love you เมลิซา
เนี่ยฝากคือด้วย
ได้ พี่ปาล์ม พี่ก๊อฟ10 5 5เรียงตำแหน่งเซีย
ยังเดินมาไม่ครบเดินมาไม่ครบใจเย็นนะ
Oh my god เจีย is so gorgeous
กดให้หน่อยกด
เจีย
นี่นะ
เจีย
กูเมื่อย
เจีย ออสตินโอลี่
สวยไหมคะเพื่อนๆ MG เอควีน
You can ขยับ
ลูเซียน่า
ไม่ได้ต้องไปอินเตอร์ You can ถอยไม่ได้ ลูซิน่า so good
โอเคครับ1 2 3ครับขอกล้องนี้นะครับ one two three โอเค one two three
ชมพูไหน
เบฟสวยมาก
One two three โอเค one two three
ทิ้งถ่ายมั่งดิ ทิ้งถ่ายมั่งดิ
อะไรอ่ะ
ต้องถือก่อนถือไลท์
ของใครเนี่ย
สวยมาก
อุ้มสวยมากเลยอ่ะ
เอาแล้ว
ทำไมภาพมันเป็นสี ทำไมภาพมันเป็นสี
ปาล์มโอเค go first นะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไม่ใช่พี่ก๊อฟใช่เหรอวะ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเดี๋ยวขอซีนฟินนะได้โอเคขอบคุณครับ
เร็ว
ไม้กีปะพี่ก๊อฟเรียบร้อยจะมีใคร You want me to zoom ไหม I want to zoom ให้ you นะ
ไม่เรา
ออก Oh my god, that's so gorgeous.
อ๋อ น่าจะมี
Oh my god หมอต้น is so gorgeous.
ทำไมตัวจริงสวยแบบตัวเล็กอ่ะเนาะ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวแค่เป็น
ถ่ายวีโอไว้ไหมเนี่ยไลฟ์อ่ะแอบไลฟ์คือกัน
ช็อต PD เดี๋ยวช็อต PD
นี่กล้องใคร
เดี๋ยวขออีกที
ขออีกรูปหนึ่งนะครับ
กล้องพี่อ่ะ อ๋อเหรอ ไม่ถ่าย
One more นะครับ one more main camera
หนึ่ง สองสามครับ อีกรูปหนึ่งครับ
good มาก
โอเคครับ
โอเค ขอช็อต PD ครับ PD จังหวัดครับ
เอาขอ top 10 first ไหมมันง่ายกว่านะ
ได้ไหม
โอ้
อะไรอ่ะวันเหรอ
PD
โอเค
สวยมากแม่แต่สวยมาก
เบฟสวยมาก
อันนี้
แม่แต่ look so จึ้งมาก
โอเค
แม่แต่สวยเวอร์ สัมภาษณ์แม่ดีกว่า
อันไหน
เอายื่นไมค์เลยพี่เกยื่นไมค์เลย
เดี๋ยวนะ บอกเลย
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ
โอเคจัด
อีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองครับ
cap ไปเลยส่งไปเลย record ไปลงเลยไม่ต้อง
ขอวันวัน
ขอมองกล้องนี้หน่อยนะคะ
ให้เครดิต
เดี๋ยวให้
This camera please.
Oh my god แรงมาก
ยัง
นครปฐมทีมแรง
เอาวันเอาธรรมดาก่อนธรรมดาก่อนนะครับยังไม่ต้อง
จีเอามือลงก่อนจี กล้องนี้นะครับ
ขอกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
ภาษาไทยบ้างภาษา
พานโนยังไงวะไอ
เอาไว้เอา
ชาม
The one ครับ the one
ยัง เอาวันวันวันโอเค
โอเค the one
The one card นะ
โอเค
You have the one card ไหม I have นะ อุ้ยพุงไอจะออก
พี่เก
ต่อไป
บอกให้ United States ขยับ
เมื่อย
ต่อไปเลยค่ะเสร็จแล้ว
ขวาหน่อย
โอเค
ค่ะ
ไปซ้อน กัน
Miss A โอเค next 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 Miss A ขยับขวาไงบอกให้ขยับขวาเหรอ
นครสวรรค์นครสวรรค์
ไม่ชุดหรือเปล่า
ได้
ไม่ชุดน้อง
อธิบายนครสวรรค์นครเบฟที่เบฟเออ
ชุดน้องน้องทำอย่างนี้น้องปิด
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้น้องยืนเหมือนจะล้ม
จะเอียงไหม
เออแต่เขาปิดชุด
ไม่ชุดเขา
เบฟจ๋า
เอาใช่เขาก็เลยซ้อนไง
อ่ะยัง
โอเค that's very good, that's
โอเค
เรียกดิ
perfect.
ครับ มองกล้องนะครับกล้องนี้นะครับ
เบ ฟ
Can cap.
หนึ่งสองสามครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ อีกภาพนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ทีมมังกร
This camera please.
โอเคพูด
เออ
โอเค โอเคพี่ปาล์ม พี่ปาล์มโอเค
ทิปโอเคขอบคุณครับ
โอเคแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะ พี่ปาล์ม
พี่ปาล์ม
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ต่อไปเลยค่ะต่อเลยเสร็จแล้ว
โอ้ยเจ๋งเลย
หมดแล้วเหรอ
เฉพาะ top ถ้า PD หมดขอ top นะ
ลูกเป็นถ่ายหมู่แต่เสียงเป็นสัมภาษณ์
ได้เลยสุพรรณบุรีเชิญครับ
รู้หมดเลยครับนี้
สุพรรณบุรี come on baby.
ใช้ได้ โอเคได้สอง บรรยากาศ
Yeah, Jimmy is very good. Oh my god.
สองบรรยากาศตัวไมค์เสียบไปทางนู้นแล้วไมค์อยู่นู้น โอเคจับ
แม่กอฟ
พูดยังไงไม่ฟัง
แม่กอฟอยู่ไหนแล้ว
แม่กับสวยสุด
แม่กอฟไปใส่มงมาก่อน
นี่สวยมาก
โอ้ยเบฟทำไมขา
Perfect,
โอเค
เลี่ยม
perfect.
ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ
อย่างนั้นนะ ขาสวยมาก
อีกรูปหนึ่งครับ อีกภาพนะ ครับ
You can share.
โอเคครับ
I
This camera please.
กล้องอื่นนะครับ
เอามือบวย
วันไหมวันบอกด้วยเด้อ
ไม่วันแล้ว
ไม่เอาเลย
ไม่ต้องวันละพอแล้ว
อ้าวไม่งั้นมาหลายช็อตใช่ไหม
โอเคครับ
โอเค
โอเค
อ้าว ขอเซตต่อไป
ภูเก็ตต่อไปภูเก็ต
พี่ปา
ภูเก็ตพี่เกตพี่ปาล์มภูเก็ต
อ่ะสปอนเซอร์ มหาราณีเขาดือ
สปอนเซอร์
เหนื่อยแล้วเมื่อยด้วย
เมื่อกี้เซ็ต
แกน
พีดีละนองไปแล้ว
Come closer, come closer, please. Thank you. พี่อุ้ม
Final ใช่ค่ะ
come closer. Thank you so much.
Final
Thank you so much.
เดี๋ยวเอาอินเตอร์
คนละใช่ค่ะแล้ว
แบบเดียวๆเลยไหมอินเตอร์ล้วนๆไหม
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
มาลิน
รูปหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวขอภูเก็ตก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวภูเก็ตแล้วเป็นแค่ only queen
ไม่ได้
ขอบคุณครับคุณทีมภูเก็ต
คือเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะดีๆสักอัน
พี่คิมพี่กบหล่อมาก มาลินสวยมาก
เองหนูเข้าไปจองแล้วอ่ะ
มาลินสวยมาก ขอ20
อุ้ย มาคนสวยเลยอ่ะ
โอเคพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วพอัแล้วโอเค
โอเคเลยคร บ
กูด
สวยมาก
โอเคครับผมกล้องนี้นะครับ
Final ค่ะ
หนึ่งสองสามครับ อีกรูปหนึ่งครับ โอเคหนึ่งสองครับ โอเคครับ
สวยมาก
สวยมากค่ะ
พี่คิมพี่กบโซจึ้ง กรีดพี่กบไงนางงามมาไม่กรีดสตรีทแกรนทีวี1 ทุ่มตรง
อันนี้ภูเก็ตอันนี้ภูเก็ต
เรียบร้อยไหมครับ ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ หมดยังยังไม่หมดอีกแป๊บนึงนะครับผม we have ประมาณ 100 สปอนเซอร์ 100
มาเด็ด
โอเค สวยเวอร์ลินลินลิน
อ่า
เอ๊ะดุกดิก
โอเคครับ
<laughs> เบฟดุกดิกดุกดิก
ขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
Oh my
ซูมมันไม่ชัดเหรอ
ไม่ต้องซูมหรอก
god ทีมนี้โซจึ้ง
เออจะเห็นคนอื่นด้วยนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
I wanna wear นะ
โอเค
โอเค ขอบคุณสปอนเซอร์เชิญครับI wanna wear like that also นะ Can I wear? <laughs> You can เหรอ You can, but it's too long นะ I'm short. <laughs> ถูกต้องแล้ว Oh my god. I wanna wear like that นะ
ยาย่า
but I'm too short to wear.
ยาย่า
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ
I'm เตี้ยเกินไป
อีกรูปหนึ่งนะครับ
Oh my goodness.
โอเคครับผม
โอเคกูด
ผู้ชายหล่อคือรีวิวจะตีให้นะที่นางงามมาไม่เคยบอกว่าหล่อไม่หล่อสวยไม่สวย ที่ผู้ชายมาคือผู้ชายหล่อ
โอเคครับ
ซูมให้
โอเค
โอเค perfect มีไหมครับ มีไหมครับ เดี๋ยวผมไปให้นะ เอาไหมไม่ได้ <laughs> เอาให้ลองไหมโอเคครับ หมดยังครับหมดยังครับ
วิ
ขอเซ็ตฟ้า
หมดแล้วครับงั้นขอแค่ queen, only queen, only queen together,
ขอสามคู่
only queen
คุย
together first, yeah.
โอริควีนโอริควีนโอริควีน
เดี๋ยวบอกว่าเอา
Queen first. Oh my god.
เอาทั้งเซ็ต
ได้ได้
ครับมองกล้องนะครับหนึ่ง one two three again one two three โอเคครับ
ก่อนได้นะคะ
โอ้ไม่ก็น้ำปืนกลหรือเปล่า เออ ปาแค่นั้นก็น่าจะแค่นี้แหละเพราะว่า น้องต้องเข้าไปเปลี่ยนเข้าไปเซ็ตตัว พี่ปาพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ มีไหมครับ
เบ๊
โอเคโอเค ดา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 
ดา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 
ขอเชิญ ขอเชิญมาดามแพม
น้องอิงกับชาลอตอยู่ข้างในนะคะ
เดี๋ยววิวให้เดี๋ยววิวให้ไม่ต้องกลัว
สวยเนาะ
คุณชิรัก center please thank you so much
ทีนี้
ไม่มี16คนมารวมใช่ไหมครับ โอเค โอเค
ดนตรีหน่อยดนตรีหน่อยค่ะ
ให้พี่ก๊อฟจัดการเลย เอา พี่เต๋า อ๋อเดี๋ยวรอบอส waiting for ป๊าป๊านะ
Waiting for ป๊าป๊า
ใช่ waiting for ป๊าป๊านะ 2 hour
ถ่ายเยอะๆแล้วพี่ยาส่งมาด้วย ไม่ได้ถ่ายแล้วเมื่อย
Why during ป๊าป๊า you can dance นะ
น้องยาย่าเนี่ยน้องยาย่า เออ
Love you นะ Love you นะ
เอ้ยน่ารัก
ผมยาว
เจนนี่เจนนี่เจนนี่
ผมยาว ยืดผมยาว ยืดผมยาว
อ่า
ที่ผมยาว เออ สวยมาก ออสตินออสติน long hair short hair ออสตินผมสั้น มัดผมยาวเดียว
ครับให้เอียงตัว โชว์ขาขึ้นมา
เออ queen can you เอียงตัว ภาษาอังกฤษก็คือ
เอียงตัว
เอียงตัว
ควีนเอียงตัว
เอียงตัวบอก
ไม่ได้มา
เพิ่งมา ใช่ใช่ใช่ อ๋อ can you เอียงอ๋อ
ต้องบอก
Oh my god
พยายามสะกดอยู่ว่ามัน
ไม่ใช่เจน
ภาษาดีมาก
นี่ไม่ใช่เจน
นี่
โอเค
เป๊ะมากเลยเจนนี่
Just wait 1 minute waiting for ป๊าป๊าอ่า yeah
อุ้ม
สอนอ่าน เออ Can you เอียงอะไรวะ Stand in the left of turn left in the a bit like that ภาษาค่อนข้างดี
เดี๋ยวสอนน้อง
เบฟสวยมาก
Oh my god.
เออ เออ
บอสจะมา
บล็อก1 นาที
เออ เออ เออ
Oh my god. Oh my god.
ยาย่ายูเทิร์น เอานี่
Oh my god.
เออ
ตรงนั้นตรงมาก็สอน
เออ
Perfect Mario. Oh my god. เออเออเออ
เอ อ เหมือนเชียร์มวยเลย
You can แกว่งอ่า you can แกว่ง
You can เตะ
You can แกว่ง You can แกว่ง You can ซ้อม
อ่า
เออเอ้ย
You can ซ้อม
อ่า you can touching
โอเคครับพี่ดีตรัง โอเค One more for provincial director นะ
โอเคเดี๋ยวถ่ายคลิปต่อ
Thank you ครับเดี๋ยวบอสครับเดี๋ยวบอส
พอแล้ว6 นาทีแล้ว
บอส center บอส center
เอาอีกเอาอีกมันยังกินข้าวนึง
บอสคิลู center ขยับ you can ขยับนะ Thank you. Perfect. Grand family.
Grand family.
The one and only แป๊บนึงนะ
บอสหล่อมาก
You can ขยับ
บอสสู้
อย่าว่ากันสิ
กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
The one, the one ไหม the one ไหม
วันวัน
The one can เอาอย่างไหม Y2K ไหม Y2K ไหม Y2K ไหมโอเค two
น้องมะเฟือง
เดี๋ยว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 
เนี่ย
ตรงนี้มันถ่ายได้แล้ว
น้องมะเฟือง
Next, next, next. นี่นี่ and อุ้มทวีพร
เออสวยมาก
cannot ถ่าย
เนี่ยสวยที่สุด
I cannot ถ่ายพี่ขอยัง
ได้เลยค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เนี่ยได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Như có tiếng Việt ở giữa Thái Lan vậy ta?
เจนี่เจนี่เจนี่ กันอยู่ กันอยู่ เจนี่ ลูซีนา ลู ซีนา เออ จับมือหน่อย
I love you queen. มามี่น่ารักมาก มามี่สวยมากค่ะ มามี่
เออ ไปจบ